ขวัญใจลุงนะคะทำกับข้าวมาฝาก
นี่ออกมาออกมาปลอดสารมาลืมขากล้อง
นะเป็นค่ะโอ
ไม่กล้องกันนี้ยังไง้ โอ้
ป้าทำกับข้าวมาแล้ว
ธงชาติอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ต้องเก็บธงชาติก่อนใช่ไหม
มื้อเที่ยงก่อนบ่ายสอง
อะไรนะ
ธงชาติแกเข้าไปมาอย่างเข้าไปเนาะ
ที่เออก็ตั้งสูงอยู่
มื้อ นี่มื้อไหนมื้อเช้าบ่ อุ้ย กินจริงเลยทุกคน
เสือมาชาติ
เขาบอกว่า
โอ
กันไปแล้ว
้
เขาบอกว่าขาดน้ำขาดน้ำก็กรอกเอาซะขนาดนั้นเลย
หิวจนขนาดนี้เลย โอ้โห หิวจนแบบต้องกอกเลย
สวัสดีค่ะอยู่กับป้าดาแฟมิลี่นะคะ
กินในโลกจำ
กินเลยโลกแก
ข้าวเที่ยงเป็นบ่ายสองนะคะ
ว้าเหตุงานเมื่อยๆสัตว์ที่ลุก
อืม
สุดที่รัก
อืม
เฮ็ดกับเขาวเฮ็ดเกาขับ
อืม
โอ้ยปันทหารพระหมดแล้ว
มาตอนม่อนตา
อืมอ้าว
เอา
มีเพลอได้น้อมีเพลอได้น้อ
โอ้ยเอานวดแน่นวดแน่เอาเออ
มีโยเกิร์ตที่เมียกินแล้วครึ่งหนึ่ง
อื
เอ้
ม
ครึ่งหนึ่งก็ให้ผัวกิน
ย
อันแรกก็ไม่น่ากินแล้ว
อันนี้แจกแมงดาตั้งแต่สองวันที่แล้ว
โอ
โอ้้ยน้ำพริกถ้วยเก่า
ยน่าจะเก็บได้สองเดือนเนาะ
อันนี้ตำถั่วที่แบ่งมาจากลูกแล้ว
โอ้นึกว่า
มาสักสองคำก็หมดอันนี้นะ
นึกว่าสามอาทิตย์แล้ว
ต้มปลาช่อน
โอ
กี่อาทิตย์
เอาหัวปลาให้พ่อเอาตอนให้ลูก
้
โอ้ย
โอ้โห
ซดแต่น้ำก็พอ
เรายังไงเรากินเหลือนี่
อืม
แล้วพวกเจ้ากินหรือยังนี่
กินเลย
กินแล้ว
ไม่ได้กินแล้วเหรอ
ก็ลุงไม่กินเนาะเราก็ต้อง
อ่ะลุงให้กินก่อน สร้างวาน
ลุงให้กินก่อนลุงทำงานยังไม่เสร็จ
เอาค่อยค่อยแกะไม่ได้ป่ะนี่นะลุง
เอาแล้ว
ลุงจะไม่ได้กินละ
เอาแล้วใส่เองแกะไม่ได้ลุงเอ้ย
มันจะเฟือดมันจะเฟือดใส่เจ้าเลยลุง
จะได้ให้กินบ่นี่
เอาออกสิ
โอ้ย
มันดูดป่ะ
นั่น
ใช่มันน่าจะ
ไม่ได้กินแล้วลุงเอ้ยเอาออกสิ
น่าจะมันคล้ายๆสุญญากาศไหม
อ๋อ
นั่น
ปิ่นโต
โอ้โห
โอ
น่ารักมากเลย
้
ต้มปลาแต่จะไม่เห็นตอนปลาเพราะว่ามันลึก
ปิ่นโต
อืม
มันเหมือนน้ำทะเลลึก
ต้องต้องต้องวิทน้ำก่อนเนาะ
วิทน้ำมันจะเห็นหัวปลาก่อนอันดับ
โอ
อื้
แรก
ต้องวิทน้ำดำ
ม
ต้องมีแห
ดำถึงจะได้เห็นปลา
เอ้ยต้องมีสวิงมาด้วย
อ่า มันจะอร่อยมากนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเช็ดค่อย
อันนี้ใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงครับป้า
ค่อยซดให้ดูฮะ
โอ้
สามเมนูนี้ใช้เวลาทำกี่ชั่วโมง
ประมาณสิบนาที
โอ
กว่าจะเจอป้ลาก็ต้อง
สิบนาที
ไม่ชุบบลปลานะสิบนาที
วิทน้ำก่อนนะน้ำท่วมนะน้ำเยอะ
อือหือ
อร่อยมากเลย
แซ่บแซ่บ
อ่ะอิ่มแล้วครับ
เอายกแล้วยกแล้ว
ฮะ โอ้
ไม่ทำจนมีดไม่กินไม่ชิมต้มปลาไม่ชิมต้มปลา
ย
โอ้โหลุงเอ้ย
อร่อยมากนะ
ยังไม่ได้กินเลยบอกอิ่มแล้ว
อิ่มน้ำแล้ว
ปลาอะไรนะป้า
อิ่มแล้วครับ
ต้มปลาช่อน
ปลาช่อน
ขอบคุณแม่ครัวที่ทำให้เราอิ่มในวันนี้นะครับ
แซ่บ ทุกอย่างเมนต้องกินไว้มีต้องกินก่อน
เออความจริงต้องมีอีกเก้าอี้อันหนึงนะ
อืม
มีอันเดียวเนาะเก้าอี้นะให้ป้านั่งกินด้วย
ข้าวตั้งน้ำตาเอาน้ำตาจาก
กินข้าวทั้งน้ำตา เป็นอย่างหนู
เอาน้ำตา
ซาบซึ้ง
ทุกอย่างเนี่ยที่เมียต้องกินก่อนนี่ไม่ใช่อะไรนะ
อืม
เออ
เผื่อมีอะไรไม่ปลอดภัยเมียก็นั่นไงรักผัว
เดสมอลเล่ก่อน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผัวกินขี้ปากนะไม่ใช่ไม่ใช่กินขี้ปาก
ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุด
อืม
เราลองก่อน
โอ้โหนี่เนื้อปลา
อืม
อืม
เราไม่กิน
เอา
เรากินมะเขือเทศ
เอา
แซ่บจะบอกให้รสชาตินี้ลุงผมไม่ได้กินมานานแล้ว
ใส่อะไรนะป้ามะเขือ
อืม
ใส่ใจเข้าไปด้วย
อืม ใส่ใจไปด้วย
เห็นใจว่าทำให้
มะ
โอ้โ
ลูกไง
ใส่ใส่มะเขือเทศด้วย
ห
เห็นอยู่เห็นก็เห็นป้าบ้างเห็นนะ
อืม
เห็น
ไงแซ่บจะบอกใคร เหมือนนั่งอยู่คนเดียวแต่ที่ไหนได้ล้อมอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
อุ้ยพริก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 โอ้โหใส่พริกไปในต้มแล้ว
เอา โอ้ชิมก่อนมันก็ไม่อร่อยสิรสชาติต้มมันก็ไปหมดสิ โอ้ยเอาแจ่วไม่แข็งใส่แล้ว
ได้
รสชาติมันจะเป็นยังไงล่ะคราวเนี้ย
ชิมแล้ว
รสชาติใหม่รสชาติใหม่
ชิมแล้ว
โอ้เอ้า
อืม
บอกนั่นเป็นนาข้าวบอกบอกมา อ๋อวันไม่ได้อาบแป้งมา
มากินข้าวครับ
อืม
เอาแม่มืดมาพี่
มากินข้าว
ต้มปลาคอ
กล้องประมาณสองร้อยตัวหรือสองมันนี่ กล้องประมาณสองร้อยตัวมากล้องมาอีกแล้วอุ้ยตั้งตั้งตั้งกล้องตั้งกล้อง
คลิปมันขึ้นเด้อใครลงแห่งบ้าน
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
เสือ
อืม
ตั้งกล้องตั้งกล้องมากินต้มปลาคอใหญ่
ลงวันละห้าหกคลิปเหมือนเขาเนี่ย
เอ
โอ้
อยอดมันขึ้นอยู่นะ
ยแจ่วแมงแคงพี่น้องเอ้ยเกิดได้ไงมากกว่าเพิ่งกินแจ่วแมงแคง
เออเอา เอาเอาเอากินยังไงให้โลกจำกินยังไงให้โลกจำ
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเขามันแห้งค่า
สิคู่อีกแล้วบ่เนี่ยนะ
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย
อืม
ต้มปลากันแซ่บๆแล้วแกไม่แข้งใส่จะเป็นได้ใดบ้าง
ถูกใจคัก เมียต้มให้โอ้โห
ปาดหอมอร่อย
เฮ้ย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 
ปา ด
เอาเก้าอี้มา
เปล่าได้มือได้บ่ท่านได้มือเบื้อง
เขาอีมานั่งแม่
อืม
สดน้ำแน่
เบิร์ดระบอกเก้าอี้น่ะ เก้าอี้แล้วมีกี่ตัวมัน
พูดเก้าอี้จะพูด
สู้กับแบ่งกันนั่งเหรอวะ
มาแล้วจะนั่งให้อยู่แล้ว
แบ่งกันนั่งเด้อ เอาคลิป เฮ็ดเฮ็ดคลิปต้มปลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมนะ
ยกจองนี้ให้คนไร้ใจ
โอ้ยกินน้ำแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห เอฟ ซี ดู
กินน้ำให้โลกจำ
ปาดกินยังไง ให้โลกจำ
หมดแล้วน้ำถังหมดแล้วเอา
คืออากาศมันร้อนมันหิวน้ำ
อืม
ถังใหม่มา
ทางมาอีก
ฮะ จะเอาอีกแล้วบ่
ปาดลุงเอ้ย
อุ้ยแม่น้ำโขงอยู่ไกลนะลุ้ง
พอแล วยังไม่ได้กินข้าวเลย
แม่น้ำโขงอยู่ไกลนะวิ่งไปไม่ทัน
สองคำประหารมา แซ่บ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 
อย่ากลืนน้ำลายอย่า
ไม่ได้คืนอิ่มแล้ว
จะจะมีเยอะบ่มาแม่
เออกินแล้วนั่งไงค่อยว่าแล้วว่าเสือต้องไปเอาเก้าอี้มา
อย่ากลืนน้ำลาย
กินข้าวจะได้ช็อตเด็ด
มาเด้อแจ่วแมงแคงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ตำหมักทั่วครับหมักทั่วเขาบ่กินครับเขากินหมักเขือเทศครับ มันถอดก็น้ำตาลพี่น้องเอ้ย โอ้ต้มบักคอใหญ่แก้มกันยังใส่กันยังอุ
โอ้อย่าให้ย่าชี้
้ย
บ่ยังแต่หัว
เห็นนะ อย่าให้ย่าชี้เห็นนะ
ไปกินยังแต่หัว
เอามาเถิน
ยาที่เห็นบ่ได้บ่
ย่าชี้ต้องรีบจองเลย
อืม ว่าเดี๋ยวคำกันนะ จะเป็นจะดีไปหนาครับ
มากล้องมาไปนั่ง
นั่นไงน่ะเก้าอี้น่ะ อาดคุยเห่า คุยแจว
ไปแล้วของเธอ
เอ้ย
เป็นยังลูก
แซ่บ
โอ้แซ่บ
แก้มปลาสองแก้มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แก้มที่สอง
ป้าทำกับข้าวให้ลุงนะ โอ้มีแหงเนาะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่มันใส่ปะ คนเฮ็ดกินแล้วมั้งใส่มันเนาะ แซ่บที่สุดเราใส่ปลาคอแหละ ใส่ปลาคอเยอะ
อืม อืม
หืม อ๋อ
แม่ดาไม่ทันประเด็น
ตกใจ
โอ้ยตกใจ
ตกใจเลยเมื่อกี้
จำแจ่วไหม
โอ้โหจิ้มซะจนแบบเกือบทะลุ
คนหาใส่มันนะ
อืม
คนคั่วกินแล้วใส่มัน
ต้มปลาช่อนตัวโต
อ้าวไม่เงาแล้วนะไม่เงาแล้ว
อะไรนะตำถั่ว แล้วก็ป่นแมงแคง
แกไม่แข้งมันคน
ไม่แจ่วอ่ะ
อืม
แจ่ว
เจ้าเจ้า
เขาเรียกแจ่ว
เป็นว่าเจ้าเจ้าแมง
แจ่วแมงแคง
อืม
แรง
ตำถั่วยังคือมีข้าวเบื่อเนาะ
เอา ตำทั่วมีข้าวเบื่อน้ำบ่
ตำถั่วจะใส่ข้าวเบื่อครับ
กระเทศ
ขอบคุณสวัสดี